คุณ คุณใช่ไหมที่เก็บโทรศัพท์ผมได้
เออ ใช่ค่ะ ว่าแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของจริงๆคุณช่วยโทรเข้าเบอร์นี้หน่อยได้ไหม
ได้
ใช่เจ้าของจริงๆด้วย นี่ค่ะโทรศัพท์คุณ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าคะ ตรวจดูโทรศัพท์ก่อนสิคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ก็ดูปกตินะ เนี่ย ค่าตอบแทนที่คุณเก็บโทรศัพท์ผมได้
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ได้คืนเจ้าของก็ดีมากแล้ว ว่าแต่คุณเป็นเจ้าของบริษัทกังหันลมเหรอคะ
ใช่ ถ้ามีอะไรอยากให้ผมช่วยมาที่บริษัทผมนะ
ไม่ต้องการอะไรมากหรอกค่ะแต่ว่าถ้าบริษัทคุณมีขวดน้ำช่วยเก็บไว้ให้ฉันหน่อยนะคะเดี๋ยวฉันจะไปขนเอาเอง
ได้สิ ว่าแต่คุณมาเก็บขวดน้ำคนเดียวแบบเนี้ยไม่คิดว่ามันอันตรายหรอกเหรอ
คือปกติฉันก็มากับพ่อกับแม่ค่ะแต่ว่าพ่อป่วยแม่ก็เลยต้องอยู่เฝ้าฉันเลยต้องมาเก็บอยู่คนเดียว
งั้นทุกๆวันศุกร์อ่ะ คุณมาเก็บขวดน้ำที่บริษัทผมได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
จอย ขวดน้ำเนี่ยคุณทิ้งหรือยัง
ทิ้งแล้วค่ะหัวหน้า
งั้นผมขอนะ
ค่ะ แกพักนี้หัวหน้าเป็นอะไรอ่ะเก็บแต่ขวดไปขาย เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไม่หมดอยู่ละจะเก็บไปทำไมอ่ะ
อ้าวคุณ คุณมาเก็บขวดน้ำแล้วเหรอ ยังไงก็เข้าไปในบริษัทก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะเสื้อผ้าฉันสกปรกเดี๋ยวจะเปื้อนที่ทำงานพวกคุณเอา ขอบคุณนะคะสำหรับขวดน้ำเดี๋ยวฉันต้องไปเก็บขวดน้ำต่อแล้ว
คุณเตย คุณไปบอกผู้หญิงคนที่เก็บขวดน้ำคนนั้นเข้ามาทำงานที่บริษัทเราทีนะ แล้วฝากคุณหาตำแหน่งให้เขาด้วย
ได้ค่ะเจ้านาย นี่เธอ เจ้านายฉันอยากให้เธอไปทำงานให้น่ะ
เออ จะดีเหรอคะ ฉันไม่มีความรู้อะไรเลย
แล้วเธอคิดว่าเธอจะได้ทำงานสบายหน้าคอมเหรอ อย่างเธอน่ะ เขาจะให้เป็นแม่บ้านต่างหากล่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ อ้าว คุณเตย มีอะไรให้ทำไหมคะ
เป็นไงบ้างล่ะ งานที่ฉันหาให้อ่ะ สบายดีไหม
สบายค่ะ
ฉันเอาเงินเดือนมาให้ อ่ะ นี่เงินเดือนเธอ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอีกสองพันเนี่ย ฉันขอหักไว้เป็นค่าขนมนะ
เตย เดือนนี้คุณเงินเดือนออกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหัวหน้า
คุณทำงานที่เนี่ย คุณมีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
งั้นผมขอค่าขนมนะ เห็นไหม ถ้าผมทำแบบนี้กับคุณ คุณก็คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหม ทีหลังอย่าให้ผมเห็นนะว่าคุณทำแบบนี้กับคนอีก ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมจะให้คุณออก ทำงานต่อได้ละ
ขอโทษนะคะหัวหน้า ฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันผิดไปแล้วจริงๆค่ะ
ถ้าคุณสำนึกผิดแล้วจริงๆอ่ะ งั้นเอาแบบเนี้ย คุณเอาเงินเนี่ย ไปคืนแม่บ้านคนนั้น แล้วคุณต้องขอโทษเขาด้วย คุณทำได้ไหม
ได้ค่ะหัวหน้า คุณคะ ฉันเอาเงินสองพันที่ฉันหักของคุณตอนนั้นมาคืนค่ะ คุณทำงานได้ดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าคุณเตยคะ มันเกินมาสามพันนี่คะ
คุณรับไว้เถอะค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษที่ฉันหักเงินคุณตอนนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรได้รับค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเตย